ชื่ออะไรดีนะ
ลูกฉันฟื้นแล้ว เออ
เขาเพิ่งฟื้นเหรอ เขาพูดได้ไหม จำใครได้ไหม
เออฉันเตรียมรถเข็นให้แล้วเดี๋ยวจะพาเธอไปนะ
โห นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้นั่งรถเข็นไปเถอะค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ฝากด้วยนะคะ ตื่นเต้นนิดๆฮะ
ฮะ ตื่นเต้นเหรอตื่นเต้นทำไมเล่า
ตื่นเต้นที่จะได้เจอ เป็นมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว จะตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เจอเขา นายว่าแปลกไหมล่ะ <laughs> ถึงคบกันแล้วก็ยังตื่นเต้น ฉันจำได้ว่ามีคืนหนึ่งฉันไปหาเขา เขาสวมแค่เสื้อเชิ้ต ถือประแจออกมา เป็นคืนฤดูหนาวที่ลมแรง เขาสวมแค่เชิ้ตตัวเดียว ตอนนั้น ฉันเห็นเขาแบบนั้นหัวใจก็เต้นแรงมาก จนไม่กล้าเดินไปหาเลย รู้สึกเหมือนยังเรียนอยู่เลย
想和你
แต่ก็คลอดลูกออกมาให้นายแล้ว
看日出定格瞬间，闭上眼，偷偷许下了心愿。
เจ็บจนร้องไห้เลยเหรอ
你背影沿着长路的遥远，变成我荒芜梦境的真切。心动时，少年温柔的眉眼，肆意张扬的再靠近一点。你是我青春羡慕的流言，你是我渺小星球的一切。我偶尔想过，风会吹向雪原，
ฉันเป็นลูกสาวพ่อมาตั้งหลายปี
光驱散所有寒夜，
ยังไม่เคยได้อภิสิทธิ์แบบนี้เลย พ่อฉันให้เกียรตินายมาก
为你
กว่าฉัน
牵动所有
ที่เป็นลูกสาวของเขาซะอีก
念，
ไม่งั้น
所有的
ลูกสาวนายคงได้เกิดบนรถไฟแน่
你赴约，因为是
แต่ถ้าต้องคลอดบนรถไฟจริงๆ
无所不
ก็คงน่าสนุกอยู่นะ
你是我跨越千里追逐心动
แต่ขอบอกเลยนะ
勇气，
เรื่องแบบนี้
是你，
ฉันไม่อยากเจออีกแล้วล่ะ
都是你，
มาตกลงกันนะ
我最温柔
ว่าจะไม่มีครั้งหน้าอีก
最坚定的爱意。
เขาเพิ่งฟื้นค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ฟื้นมา2 ครั้ง ยาสลบยังไม่หมดฤทธิ์ ครั้งนี้ดีหน่อย แต่ก็ยังไม่ฟื้นสติดี
因为是你，无所不能的你，你是我穿过时间只为重逢的，
จูบหน่อยสิ
因为是你，梦的尽头都是你，也许我这一生，等待破晓与你相遇。你是我全部的渴望，我只想把你抱紧。
ลูกหน้าเหมือนนาย ลูกได้เชื้อนายเยอะเลยนะ นายพักผ่อนก่อนเถอะ ไว้ฟื้นอีกครั้งฉันจะมาเยี่ยมใหม่
งอเท้าเล็กน้อยนะคะ ฉันต้องกดค่ะ ทนหน่อยนะคะ ฟื้นตัวได้ดีมากเลย คลอดธรรมชาติก็แบบนี้แหละค่ะ ตอนคลอดจะทรมานมาก แต่ตอนหลังคลอดจะฟื้นตัวได้เร็วมาก ได้เดินหรือยังคะ
เดินแล้วค่ะ แล้วก็ไปเยี่ยมสามีมาด้วยค่ะ
อ๋อ ภรรยาวีรบุรุษ ฉันได้ยินแล้วค่ะ ฝากทักทายสามีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ได้หลับเลยใช่ไหม
หลับแล้วค่ะ แต่ ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ค่ะ
ต้องพักผ่อนมากๆนะคะ นอนให้เต็มอิ่ม